ห้องเรียนครูหนึ่งครูแก้ว
ห้องเรียนครูหนึ่งครูแก้ว
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนครูหนึ่งครูแก้วครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราปูพื้นฐานเรื่อง mindset และพัฒนาการมาแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ครูต้องใช้ทุกวันค่ะ นั่นคือ การจูงใจและการเสริมแรงทำยังไงให้เด็กๆ อยากลุกขึ้นมาเรียนรู้ด้วยตัวเองคะ
ใช่ครับ เราจะแปลงทฤษฎีจิตวิทยาให้เป็นเครื่องมือที่ใช้ได้จริงในห้องเรียน เพื่อเป็นครูที่สามารถเปิดสวิตช์ความอยากเรียนของนักเรียนทุกคนได้ครับ
อาจารย์หนึ่งคะ เวลาพูดถึงแรงจูงใจ เรามักจะแบ่งเป็นสองแบบหลักๆ คือ การจูงใจภายใน intrinsic motivation กับการจูงใจภายนอก extrinsic motivation สองสิ่งนี้ต่างกันยังไงคะ
สำคัญมากครับ การจูงใจภายนอก คือการทำเพราะอยากได้รางวัล หรือกลัวการถูกทำโทษ เช่นทำงานส่งเพราะอยากได้เกรด A หรือไม่อยากถูกลงโทษ ส่วนการจูงใจภายใน คือการทำเพราะสนุก อยากรู้ อยากเก่งขึ้นด้วยตัวเองครับ
ฟังดูแล้วการจูงใจภายในดูยั่งยืนกว่ามากใช่ไหมคะ เด็กที่เรียนเพราะอยากรู้ จะเรียนไปได้ไกลกว่าเด็กที่เรียนเพราะอยากได้แค่รางวัล
แน่นอนครับ และนี่คือโจทย์ของครูยุคใหม่ เราไม่ได้ห้ามการจูงใจภายนอก แต่เราต้องพยายามออกแบบกิจกรรมที่นำไปสู่การจูงใจภายในให้ได้ครับ
แล้วครูจะสร้างแรงจูงใจภายในนี้ได้ยังไงคะ การให้ดาว การให้สติกเกอร์ หรือรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ถือเป็นการจูงใจภายนอกทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ถ้าใช้ถูกวิธี การเสริมแรงภายนอกก็สามารถนำไปสู่แรงจูงใจภายในได้ครับ เรามาดูเรื่องการเสริมแรงกันต่อเลยดีกว่า
ในทฤษฎีพฤติกรรมนิยมของสกินเนอร์ การเสริมแรงทางบวกถือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างพฤติกรรมที่พึงประสงค์ค่ะ
ใช่ครับ แต่การเสริมแรงทางบวกไม่ได้แปลว่า ชมตลอดเวลา หรือแจกขนมทุกครั้ง มันคือเรื่องของความสม่ำเสมอและความเฉพาะเจาะจงครับ
ความเฉพาะเจาะจงนี่สำคัญมาก แทนที่จะบอกว่า ดีมาก เราควรบอกว่า ครูชอบวิธีการที่หนูวาดแผนผังความคิด ก่อนเริ่มเขียนรายงานมากเลย มันทำให้งานออกมาเป็นระเบียบชัดเจน
สุดยอดครับอาจารย์แก้ว เมื่อเราชมพฤติกรรมที่เฉพาะเจาะจง เด็กจะรู้ว่าพวกเขาควรทำอะไรซ้ำอีกครั้งในครั้งต่อไปครับ
และอีกเรื่องที่ครูมักทำผิดพลาดคือการเสริมแรงล่าช้า เช่น ชมพฤติกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นไปเมื่อ 3 วันก่อน เด็กอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าครูกำลังชมอะไรอยู่
ถูกต้องครับ หลักการคือเสริมแรงทันที และที่สำคัญอีกข้อคือ เราควรให้การเสริมแรงที่ไม่ใช่สิ่งของมากกว่าสิ่งของครับ
เช่น การให้เวลาทำกิจกรรมที่ชอบเพิ่ม การให้โอกาสเลือกที่นั่ง หรือแม้แต่การให้ความสนใจ และการรับฟังอย่างเต็มที่จากครู ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีคุณค่าทางจิตใจสูงกว่าขนมหรือปากกาหลายเท่าเลยค่ะ
สรุปว่าการจูงใจที่ดีเริ่มต้นจากการที่ครูเป็นนักสังเกตที่ยอดเยี่ยมครับ เราต้องรู้ว่านักเรียนแต่ละคนถูกจูงใจด้วยอะไร และตอบสนองด้วยการเสริมแรงที่เฉพาะเจาะจงและทันท่วงทีครับ
และขอฝากเทคนิคสุดท้ายไว้ให้คุณครูทุกท่านนะคะ อย่ากลัวที่จะให้เด็กเลือก การให้ทางเลือกเล็กๆ น้อยๆ ในการเรียนรู้ เช่น เลือกหัวข้อรายงานเอง เลือกวิธีการเสนอเอง จะช่วยให้พวกเขารู้สึกมีอำนาจในการควบคุมการเรียนของตัวเอง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของแรงจูงใจภายในค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับ เพราะเมื่อนักเรียนรู้สึกว่าการเรียนเป็นเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของครู พวกเขาก็พร้อมจะเปิดสวิตช์ความอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
สำหรับตอนหน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือ ห้องเรียนเชิงบวก การจัดการพฤติกรรมโดยไม่ใช้การลงโทษ ติดตามฟังวิธีสร้างวินัยเชิงบวกกันนะคะ
อย่าลืมกด subscribe และกดแจ้งเตือนรายการห้องเรียนครูหนึ่งครูแก้วไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ร่วมเรียนรู้ด้วยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ